มึงมาทะลึ่งหรอก
ไม่เล่นนะ
ไม่ตลกกูเลยเนี่ย
ไม่เล่นหรอก
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
นั่นไง
เธอบอกไม่เล่น
วายเขาไหมเนี่ย วายเขาไหม
โอ้โหโทษโทษใครอยากมีร้านทอง
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ เอาอีกแล้ว พอ มึงอยู่ในคุกนี่เคยรู้ข่าวสารภายนอกเขาบ้างเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานและแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา สวัสดีพี่น้องประชาชน ผมประยุทธ์
เอ้ย อะไร
ลุ่มโพทอง จะมาอ่านข่าวสารให้ฟัง
อยู่คณะอะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
คณะคสร
อ๋อมีแต่คสช
กูคสร
คสรแปลว่าอะไร
คุณสอนราม
อยู่คณะสอนราม
ไม่ไปไหนทั้งสิ้น นี่หน้าแรกเลยนี่เดลินิว ลิเกเด็กสอนรามถูกจับคาซ่อง นี่ ใครมึงเนี่ย พระเอกน้องบิ๊ก ดาวตลกน้องเต๋าดาวตลกน้องบาสพระเอกมนเสก วงเล็บไอเบลรอด
เฮ้ยรอดได้ไงไม่น่ารอด
เบลไปทำบุญ นี่วงเล็บสอนรามก็รอดเหมือนกัน
รอดได้ไง
เพราะยังทำไม่เป็น เฮ้ย ไม่หัดดูพ่อกับแม่มั้งวะ ฮะ ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
เขาไม่ใฝ่เรื่องนี้เหมือนมึงเลยเนี่ย
กูคนดี นี่อะไรเนี่ย โคศก ลิเกเด็กสอนรามดับอนาถ
ใครวะ
ลุงป๊อก หรือนายมานิตบุญประกอบถูกเมียแทงตายคาโรงแรม จับได้ไงจับได้ว่าพานักศึกษาเข้าโรงแรม
อ๋ออ่านเสร็จแล้วไงน่ะ
นี่ นิสัยไม่ดีแล้วก็อะไรเนี่ย แต่ข่าวอื่นกูไม่รู้นะแต่รถกูติดหล่มจริงๆตอนเนี้ย ยังไงก็
ติดลมได้ไงอ่ะ
ช่วยกันด้วยใครไปก็ไปหย่อน
ฝนก็ไม่ตกเนี่ย
มึงอะตัวลงเลย อย่ามาพูด อยู่เฉย อยู่ในคุกนี่ต้องมีระเบียบ อย่าสร้างความเดือดร้อนให้พวกคุมรู้ไหม ทำไมวันนี้คุกเงียบจังวะ
ไม่มีคนเข้ามาก็ดีแล้วเพราะเขาทำความดีกันหมดไง
เดี๋ยวเดินตรวจตาก่อน
เฮ้ยไป ไอ้พวกลูกชู้เดิน เดินเลย
มาแล้ว ดูลงโทษซ้อมหูตาเขียวหมด
นี่ชื่อนักโทษเหรอ คิ้วขึ้นตกแท้
อะไรแต่งตัวอะไรมึงวะเนี่ยเฮ้ย มานี่ดิ พวกมึงนี่เป็นไงวะคิ้วดกกันยังไงฮะครั้งเนี้ย
คุณพ่อคุณแม่ให้แดกอัญชันครับ
ให้กินอัญชัน
ครับ
โอ้แต่มึงกินอัญชันไอ้นั่นกินอะไรเนี่ย ขึ้นขนาดนั้นอ่ะ
เขากินต้นอัญชันครับ
แต่งตัวอะไรวะเนี่ย
ผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนครับ
บอกอะไรนักเรียนแลกเปลี่ยน
ครับพ่อผมนี่เป็นถึงเอะอะ
เอะอะข้าราชทูต
เอะอะก็กินเหล้า
เอะอะกินเหล้ายังมีหน้ามาคุยอีกอ่ะกูถึงว่ามึงถึงได้อยู่แค่นี้ไง
โอ้แม่แต่ว่าแม่ผมนี่เป็นคนมีฐานะแม่ผมนี่ทำงานเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่
ขายเพชรขายพลอย
ขายทับทิมกรอบอยู่หน้าวัดเนี่ย ไม่ใส่กะทิ20ใส่กะทิ25
แม่มึงเนี่ยนะ
ครับแต่ตอนนี้นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
เหรอ
ครับ
บอกแม่มึงด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
กูกินข้าวต้ม ต้มกุ้งอ่ะหรือว่าคืนสองเอากระเพาะปลา เข้าใจใช่ไหม
ไว้งานพ่อแม่แล้วกัน
มึงว่าพ่อกูเรื่องอะไรอ่ะ ไอ้นี่อยู่เฉยๆเฉยๆหนูมา ทำอะไรวะ
ไม่รู้อยากแดกข้าวต้ม
หิวไหมคงหิวอ่ะ
ผู้คุม ไอ้ผู้คุมสวัสดีครับครับผม โอ้ทำไมผู้คุมคิ้วขึ้นไปขนาดนั้นล่ะครับ
ผมไม่สักมาครับผม
สัก
ครับ
ตอนสักนี่คุณนอนผิดฝั่งหรือเปล่า มันโค้งขึ้นไปได้ไง
มันเป็นทางของผมครับ
เฮ้ย บางคนด้วยวันนี้นี่เป็นวันอะไรก็ไม่รู้
ทำไม
ไอ้ข้างในเนี่ยมันก็ลูกชู้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่ค่ะ
ที่กูจับมาได้กูเจอมาแล้วสองคนก็ลูกชู้อีกแล้ว
เป็นไง ลูกชู้อีกแล้ว
อะไรวะในแผ่นดินนี้มันจะมีเด็กพวกลูกชู้กันหมดเลยไง
เออ
ข้างในก็ลูกชู้
ลูกชู้
ข้างนอกก็ลูกชู้สงสัยจะมีข้าพเจ้าคนเดียวเพราะว่าแม่ข้าพเจ้าเนี่ยผุดพองนวลละอองขาวจั๊ว
มึงเหมือนกันในลูกชู้
ฮะ
บอกแม่พวกนี้ดีน่าดูเลย
ทำไมดึงอะไรจังเนี่ย
มันรัด
มึงใส่ทำไมอ่ะ
อยู่มันนานไงเครื่องแบบมันรัด
ไปเอาพวกมันเข้ามาดิ
ไม่ต้องห่วง พ่อกับผมฉันนี่อยู่ที่โรงพักมาร่วม10 ปี
เป็นตำรวจเหรอ
ติดคุก ใช่ไหม
คดีอะไรวะ
ดูดกัญชาในสาธารณะ
ใครวะกล้องเนี่ย
อย่าตลกกับพวกคุณ จับนักโทษเนี่ยต้องแต่งตัวให้มีระเบียบมันจะได้เกรงขามเรา
เออ คุณเชื่อจัดการมัน
ฮัลโหล
เฮ้ยอย่าดึงมากเลยหาข้างขาขาดแล้ว
เฮ้ย
แม่ก็ตะโกนบอกผมได้ยินไหมน่ะผู้ชม
พี่เป็นใครอ่ะ
ฮะ
แม่ก็ตะโกนคุยอยู่นะ
ว่าอะไรครับแม่ พี่ใจพี่ใจ แม่นี่ช่างพูด ไอ้เขา
เรื่องแม่หยุดก่อน
ใจแม่ก็
เมื่อกี้ใช้อะไรสะกิดเนี่ย ใช้อะไร
What is your name?
แปลว่าอะไร
คือพี่เข้าใจผิดแล้วครับ ผมก็คนนะครับไม่ใช่วัวที่ควายมาใช้
กูรู้กูก็รู้ไงทิศ ไปเข้าคุก
เป็นนักโทษแต่ก็อย่ามาข่มขนาดนี้
เอ้ยกูเจ้าพนักงานกูเจ้าพนักงาน
พูดดีๆ อายุ เพื่อนไปแล้ว พี่ขอร้อง ผมไม่อยากทำร้าย ตัวพี่เองอะระวังตัวด้วย
พูดจะไม่ถูก ไปเข้าคุกไปน้อง
ไม่เล่นครับไม่เล่น
อย่าเสียเวลาพี่อย่าเสียเวลา
ใช้มือดีกว่า บอกไม่เล่นจะถูก นี่อะไรอ่ะ
ร้อนเลย
เอาล้อมก็ไปโบกให้ลมดิ
เล่นกับกูเกินไปแล้ว
โอ้
กูเจ้าหน้าที่น้อง
แล้วมึงเป็นพ่อกูเหรอฮะ เป็นพ่อกูเหรอ เอาดิ
ต่อให้
เอาดิ
นี่ต่อให้ดึงขึ้นมาถึงคอกูก็ไม่อายเลย ไม่อาย
กูก็บ้ายุด้วยไง กูบ้ายุอ่ะ
เอา
ไอ้บิ๊ก
มา
ที่หายพอแล้วแม่เขาจะขาดใจตาย
อย่าเล่นกับผมแบบนี้ครับพี่
ไอ้บิ๊ก นี่มึงไม่ไว้หน้ากูเลยเหรอ
หน้ามึงไม่ใช่หน้ากู
ไปเข้าคุกไปน้อง
จะไปอ่ะ
อย่าให้กูแช้มลัง ไปเข้าคุก
ไม่ไป
ไหวไปไง
ไม่ไป
พี่ไปเข้าคุกเถอะ เออ
มึงพูดดีๆก็เข้าไปนานแล้ว
ครับ แม่งตีนหนักด้วย
เหรอ
มึงเป็นญาติกูไหมเนี่ย
คิ้วมึงสวย ไปเข้าคุกไปพี่ ไปเข้าคุกไปผมไม่อยากมีเรื่อง
ฮะ
ไปเข้าคุก
ผมไม่เข้าครับ
ไปเข้าเถอะครับ
ผมบอกว่าผมไม่เข้า
ไปเข้าคุก
ผมบอกผมไม่เข้าไง
เป็นอะไรถึงไม่เข้าล่ะ มันไม่เข้า ไป ตบอารมณ์ เรียบร้อยแล้วพระองค์ท่าน
ว่าไงวะ
เข้าคุกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
พี่ค่ะ
ไอ้พวกนี้มันดื้อด้าน
มันดื้อ
พูดจาคำสองคำไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
มึงอย่าปากดีไปหน่อยเลยสนธยา
ทำไมอ่ะ
นี่กูว่ามึงเก่งไม่จริงดีกว่ามึงอ่ะปากมึงพูดมึงเก่งมึงเก่งเนี่ยแต่มึงใช้หมาหมูลุมรังแกพวกกูดีกว่า
เฮ้ย
เก่งจริงตัวตัวเปล่า
มึงไปหมาหมู่กับมึงได้ยังไงวะ
นี่
ที่กูตัวคนเดียวเว้ยพวกมึงไอ้พวกลูกโชว์
ถ้าพ่อมาช่วยมึงไม่ทันเนี่ยมึงตายไปแล้ว
จะตายได้ไง
เก่งจริงมึงเข้ามาต่อยกูในคุกดีกว่ามา
มึงท้าใครวะ
กูท้ามึง
มึงท้าใครเดี๋ยวรับตังค์ก่อนแป๊บนึง
เออไปรับซะ
รู้เรื่อง
เรื่องของมึงสิ
เล่นกับกูเดี๋ยวรู้เรื่อง
มึงเก่งจริงเหรอวะ
อย่าปากดี
มึงเตะกูอะตรงนี้เอา
มึงท้าใคร เดี๋ยวเตะลูกขาแม่งเลย
เราเตะ
รวมขายังไง
ยังไง โอ้ยตัวแม่ง
เฮ้ย
เหมือนไม้เสียบไก่โถ
ว่าใคร
มึงอะ
จี๊ดเลยนะจี๊ดจี๊ดจี๊ด
เฮ้ยยาไอ้ผู้คุมยา
อ๋อมึงมีปืนเหรอ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
อย่าให้ฟัก
เก่งจริงเข้ามาต่อยกูสิ ไอ้ขี้คาด
มึงท้าใครวะเนี่ย
โถมึงอะไอ้ลูกหมา
กูสนธยาไม่เคยกลัวใคร
ไม่กลัวมึงเข้ามาสิ
ในแผ่นดินนี้ไม่มีใครกล้าสู้กู
เปิดคุกมาต่อยกูในคุกนี่
กูขอให้คำมึงท้าใคร
เก่งจริงเข้ามามึงไอ้สนธยา
มึงท้าใคร
กูท้ามึง
ไอ้ผู้คุมเปิดคุก
เปิด
เออเปิดมาเลย
เปิดคุกเดี๋ยวกูเองมึงแน่
เปิด มาเลยเปิดมาเลย นั่นแหละ
อุ้ย
อย่า เฮ้ยอย่าปล่อยมัน เฮ้ย โชคลาบลอย
เป็นไงล่ะของมึงอะ ปากดีกันจัง
พี่เบาๆหน่อยผมเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
เจ็บต้องหูปากไป
เออ
ร้องอย่างหมา
เอ้ยมึงเห็นไหม
เป็นไง
กูสนธยาอยู่แล้ว
เป็นสองตา
ลงมือเมื่อไหร่เจ็บเมื่อนั้น นี่มึงใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ นี่กูยังหลักไม่ดีเท่าไหร่นะ
แค่บอก
ถ้าหลักดีเก่งไกลกว่านี้
โอ้ย
กูจะบอกให้
เก่งแต่ปากดีว่ะ เฮ้ย กูอยากเก็บตัวอีกรอบนึงว่ะเก่งจริงเข้ามาใหม่มา
มึงท้าใครวะเนี่ย
กูท้ามึงไอ้ลูกหมา
มึงท้าใครวะ
คานเป็นหมาถูกรถทับเลย
ไอ้พวกมึงจะโยนไปให้มันใหม่วะ กูถามมึงจริงๆอะ
ต่อรองให้มันไงเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวมันเจ็บเยอะ
ฮะ
เฮ้ยไอ้สนธยา
นี่กูบอกตรงนะกูไปซ่อนไว้ใต้รถยังหยิบมาอีกเหรอ
เดี๋ยวมันเจ็บเยอะ
รอบแรกกูไม่เข็ดหรอกเว้ย คนอย่างกูนี่ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
ไอ้ขี้คาไอ้ตาขาว
อะไร
เก่งจริงเข้ามาดิ
มึงท้าใครวะเนี่ย
มึงท้าใคร
ท้ามึงอ่ะ
มึงท้าใคร
กูท้ามึงไง
มึงท้าขอให้มึงท้าอีกรอบหนึ่ง
ก็มึงเก่งจริงเข้ามาสิ
เอาไปเลย
มึงไอ้หัวหน้าหมาลูกน้องหมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ได้หามีดพอ
พอเลย ไม่ต้องละ
มันไส้มัน
เดี๋ยวกูเองไอ้พวกนี้เก่งก็เจอกู
เก่งจริงเข้ามา
ต้องเจอกู มึงท้าใครวะ
มึงหอนทำไม
มึงท้าใคร กูถามว่ามึงท้าใคร ลางว่าจะดีกว่าเพื่อน
มึงจะกลัวทำไมเล่ามึงมีมือเปล่า
มึงพูดมา มึงท้าใครมึงจำอะไรกู
กูท้ามึง เก่งจริงเปล่า
กูเก่งจริงอยู่แล้ว
เปิดคุกเข้ามาต่อยกู
มึงท้าใคร
นี่มือเปล่าด้วย
เออ
ให้มึงเลย
กูไม่โกงหรอกมึงว่าไง
เก่งกูท้ามึง
มึงท้าใคร
ไอ้ลูกหมาเก่งจริงเข้ามา
ไอ้ลูกคุกเปิดคุกเปิดคุกมึงถอยมึงเอาไอ้เลย
เฮ้ยเข้ามาสิ
มาสิ
เข้ามามึงเข้ามาสิ
มึงก็จัดการไปดิ
เข้ามา มึงโยนไปอย่าให้เลยนู้นมึง
ไอ้เบลมานี่ไอ้เบลมานี่
ใครพ่อกูมาทรมานเนี่ย
มึงแน่มากไง
เฮ้ยไปเก็บ
มึงก็
ไม่ดีไม่ดี
เก็บ ไม่ได้เก็บ
เก็บไหน
คนเขากลัว
เก็บ
<laughs> มึงไปไหนไอ้ยุ่ง อย่าไปว่าอย่าไปแกล้งมันคนมันกลัว
เฮ้ยมึงแน่จริงปะวะ
กูแน่จริงอยู่แล้ว
พอ
เฮ้ยกู